If we don't do this.
เขาคือสุดยอดสายลับมือพระกาฬ มือสังหารแห่งหน่วย MI6 ของอังกฤษ ที่พร้อมกำจัดผู้ก่อการร้ายทุกคนเพื่อปกป้องโลก รหัสประจำตัวของเขาคือ 007 แต่ชื่อที่แท้จริงคือบอนด์ เจมส์ บอนด์ นับตั้งแต่เหตุวินาศกรรม 11 กันยาปี 2001 โลกก็ตกอยู่ภายใต้เงามืดของการก่อการร้าย สายลับในกลุ่มประเทศนาโตที่ทำภารกิจตามล่าผู้ก่อการร้ายทั่วโลกถูกลอบสังหาร CIA MI6 และหน่วยข่าวกรองของประเทศมหาอำนาจกำลังถูกผู้ก่อการร้ายเข้าแทรกซึมองค์กร มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถยับยั้งอำนาจมืดขององค์กรก่อการร้ายได้ หนึ่งในนั้นคือเจมส์ บอนด์มือสังหารของ MI6 หรือหน่วยข่าวกรอง และหน่วยสืบราชการลับอังกฤษ ผู้ใช้รหัสลับว่า 007 เขามีทักษะการต่อสู้ระดับพระกาฬ ทั้งการปลิดชีพศัตรูด้วยมือเปล่า สังหารด้วยมีดสั้น มีความสามารถในการใช้อาวุธปืนสารพัดชนิด และมีร่างกายที่แข็งแรงกำยำ แล้วตัวตนที่แท้จริงของเขาคือใคร ทำไมถึงได้กลายเป็นหนึ่งในสายลับสุดอันตราย ที่จัดการกับผู้ก่อการร้ายตัวฉกาจมาแล้วนับไม่ถ้วน เจมส์ บอนด์เป็นลูกชายคนเดียวของแอนดรูและโมนิก บอนด์มหาเศรษฐีชาวสกอตแลนด์ เจ้าของคฤหาสน์สกายฟอลอันใหญ่โต ที่มีอายุเก่าแก่กว่า 500 ปี แม้จะมีชีวิตที่สุขสบายในตระกูลที่ร่ำรวย แต่บอนด์ก็ต้องกลายเป็นเด็กกำพร้าตั้งแต่อายุ 12 ปี เมื่อพ่อและแม่ของเขาเสียชีวิตอย่างกระทันหันในขณะปีนเขา จากนั้นบอนด์ก็ถูกส่งไปอยู่ในการอุปการะของฮันส์ โอเบอร์เฮาเซอร์ ครูสอนปีนเขา และนักสกีชาวออสเตรีย ผู้ที่รักและเอาใจใส่บอนด์ไม่ต่างจากลูกในไส้ เขาส่งเสียบอนด์ให้ได้รับการศึกษาที่มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด เมื่อเรียนจบบอนด์ก็ไปสมัครเป็นทหารเรือในสังกัดราชนาวีสำรอง และได้รับยศนาวาโท ก่อนที่จะถูกดึงตัวไปทำงานเป็นสายลับของหน่วย MI6 ในเวลาต่อมา เขากลายเป็นสุดยอดมือสังหารขององค์กรที่โดดเด่นทั้งฝีมือการต่อสู้ เป็นคนช่างสังเกตและมีไหวพริบเป็นเลิศ จนต่อมาก็ได้รับสถานะ 007 หรือใบอนุญาตฆ่า ซึ่งหมายความว่าเขาได้รับความไว้วางใจจากรัฐบาลอังกฤษ ให้สามารถฆ่าใครก็ได้ โดยไม่ถือว่ามีความผิด อย่างไรก็ตาม แม้จะไม่มีใครกังขาเรื่องความสามารถของบอนด์แต่ความยโสโอหัง อีโก้สูง และนิสัยมุทะลุ ก็ทำให้เอ็มผู้บังคับบัญชาของเขาหัวเสีย และเริ่มลังเลใจกับสถานะ 007 ที่เจมส์บอนด์เพิ่งได้รับ เพราะในระยะแรกที่บอนด์ออกไปปฏิบัติภารกิจ เขามักใช้อารมณ์เหนือเหตุผลจนฆ่าศัตรูตาย ซึ่งทำให้การสืบสาวคดีไปถึงผู้บงการใหญ่ทำได้ยากมากขึ้น แถมหลาย ๆ ครั้งที่บอนด์ไปทำภารกิจนอกประเทศ ก็มักจะไปสร้างความเสียหายให้กับอาคาร สถานที่และประชาชนในประเทศนั้น ๆ จนทำให้รัฐบาลอังกฤษถูกประณามจากนานาชาติ และทำให้เอ็มถูกนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเรียกไปตำหนิเสมอ อย่างไรก็ตาม แม้มองจากภายนอก เจ้านายลูกน้องคู่นี้จะดูเป็นไม้เบื่อไม้เมา แต่ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นกับบอนด์เอ็มก็จะคอยปกป้องลูกน้องคนนี้ทุกครั้ง และลึกๆแล้วบอนด์เองก็นับถือเอ็มเหมือนเธอเป็นแม่อีกคนหนึ่งของบอนด์เลยทีเดียว
All right.
การที่บอนด์ได้ชื่อว่าเป็นสุดยอดสายลับฝีมือดี นอกจากจะเป็นเพราะเขามีเจ้านายที่ดีแล้ว อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ เขามีทีมงานดีๆ ที่คอยสนับสนุนและช่วยเหลือเขา จนสามารถทำภารกิจต่างๆ ได้ลุล่วง ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่บิลแทนเนอร์ผู้ช่วยส่วนตัวของเอ็มที่คอยส่งข้อมูลสำคัญต่างๆให้กับบอนด์โดยเฉพาะในเวลาที่เอ็มและบอนด์กำลังงอนกัน อีฟมันนีเพนนีอดีตเจ้าหน้าที่ภาคสนามที่ผันตัวมาทำงานเป็นผู้ช่วยของแกเล็ตแมลลอรี่เจ้าหน้าที่อาวุโสอีกคนหนึ่งของหน่วย MI6 แม้ครั้งหนึ่งอีฟจะเคยทำงานผิดพลาดจนทำให้บอนด์เกือบตาย แต่เธอก็ยังเป็นเจ้าหน้าที่ MI6 เพียงไม่กี่คนที่บอนด์ยังคงไว้ใจเสมอ ต่อมาเมื่อแกเล็ตแมลลอรี่เข้ามารับตำแหน่งเอ็มคนใหม่ บอนด์จึงมักขอให้อีฟช่วยทำงานลับๆ ช่วงที่หน่วย MI6 กำลังถูกคนขององค์กรสเปกเตอร์เข้าแทรกซึม อีกหนึ่งคนที่ขาดไม่ได้ก็คือคิว เจ้าหน้าที่คิดค้นอาวุธคนใหม่ของหน่วยพลาธิการที่ MI6 ส่งมาช่วยบอนด์ในภารกิจตามล่าซิลวา ที่แม้ในตอนแรกบอนด์จะไม่ค่อยถูกใจอาวุธของคิวคนนี้สักเท่าไหร่ เพราะมีแต่อาวุธธรรมดาธรรมดาไม่ค่อยมีลูกเล่นหวือหวาเหมือนอาวุธของคิวคนก่อนๆ แต่ถึงอย่างนั้นอาวุธที่ดูเหมือนจะธรรมดาเหล่านี้ก็ช่วยบอนด์เอาตัวรอดในสถานการณ์คับขันได้ทุกครั้ง นอกจากความสามารถในการประดิษฐ์อาวุธแล้ว คิวคนนี้ยังเป็นอัจฉริยะด้านคอมพิวเตอร์ เขาเป็นผู้วางระบบคอมพิวเตอร์ให้องค์กร MI6 และยังสามารถเจาะระบบคอมพิวเตอร์อันซับซ้อนขององค์กรก่อการร้ายได้อย่างไม่ยากเย็น เจมส์บอนด์มักสร้างความปวดหัวให้คิวอยู่เสมอ เพราะบอนด์ชอบเอาอาวุธที่คิวประดิษฐ์ให้สายลับคนอื่นไปใช้งานโดยไม่ขออนุญาต ครั้งหนึ่งบอนด์แอบเอารถแอสตันมาติน DB10 ราคา 3 ล้านปอนด์ที่คิวสร้างให้ 009 ไปใช้งานที่โรม เพราะถูกใจรูปลักษณ์โฉบเฉี่ยวหรูหราของรถคันนี้ แถมยังใช้งานอย่างสมบุกสมบันจนรถพังยับเยิน อย่างไรก็ตาม นี่ไม่ใช่รถหรูคันแรกที่บอนด์ทำพังนะครับ เพราะก่อนหน้านี้เขาก็เคยเอาแอสตันมาติน DBS ไปพลิกคว่ำเจ็ดตลบมาแล้ว ในภารกิจที่มอนเตเนโกร และยังเคยเอาแอสตันมาติน DB5 ไปเปิดฉากปะทะกับผู้ก่อการร้ายจนรถระเบิดมาแล้ว ในภารกิจที่สกอตแลนด์ แอสตันมาติน DB5 เดิมทีเคยเป็นของผู้ก่อการร้าย ชื่ออเล็กซ์ ดิมิทริออส แต่เขาจำต้องยกให้เจมส์บอนด์อย่างไม่เต็มใจ เพราะดิมิทริออสดันไปแพ้พนันไพ่โป๊กเกอร์ให้เจมส์บอนด์ที่บาฮามาส และนับตั้งแต่นั้นแอสตันมาติน DB5 คันนี้ก็กลายเป็นรถยนต์คันโปรดตลอดกาลของเจมส์บอนด์ รถยนต์คันนี้ไม่ได้มีดีแค่ความหรูหราคลาสสิกเท่านั้น แต่ยังมีพิษสงรอบคัน เพราะมีการติดตั้งอาวุธ มีระบบป้องกันกระสุน และมีระบบเก้าอี้ดีดตัวยามฉุกเฉิน
Are you going to complain the whole way?
Oh, go on then, eject me. See if I care.
แม้จะเป็นรถยนต์ส่วนตัวของบอนด์แต่ Aston Martin DB5 คันนี้ก็เคยถูกนำมาใช้ในงานราชการมาแล้ว ตอนที่บอนด์ช่วยเอ็มหนีการตามฆ่าของลาอูลซิลวาไปยังคฤหาสน์สกายฟอร์ในสกอตแลนด์ และเมื่อกองกำลังของซิลวาบุกมาถึงสกายฟอร์บอนด์ก็ใช้ Aston Martin DB5 ของเขาระดมยิงลูกสมุนของซิลวาเพื่อตัดกำลัง จนซิลวาต้องสั่งให้ลูกน้องกระหน่ำยิง Aston Martin คันนี้ จนรถระเบิดพังยับเยิน แต่ในเวลาต่อมาคิวก็ได้ซ่อมแซมรถ Aston Martin DB5 คันโปรดของเจมส์บอนด์จนกลับมาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ดังเดิมแล้ว เจมส์บอนด์นับว่าเป็นมนุษย์สายอนุรักษ์นิยมครับ นอกจากจะชอบ Aston Martin รุ่นคลาสสิกแล้ว เขายังชอบโกนหนวดด้วยวิธีการโบราณ ชอบสวมนาฬิกาโอเมก้า และชอบดื่มวอดก้ามาร์ตินี่แบบเขย่าแต่ไม่คน อย่างไรก็ตาม แม้นี่จะเป็นเครื่องดื่มประจำตัว แต่ก็ยังไม่ใช่เครื่องดื่มที่บอนด์โปรดปรานมากที่สุดครับ เพราะของโปรดของบอนด์คนนี้ต้องยกให้ดรายมาร์ตินี่ที่ผสมกอร์ดอน 3 ส่วน วอดก้า 1 ส่วน คินาริเลครึ่งส่วนเขย่ากับน้ำแข็ง แล้วค่อยฝานเปลือกมะนาวตบท้ายลงไปก่อนเสิร์ฟ ซึ่งนี่เป็นสูตรเหล้าที่บอนด์คิดค้นขึ้นมาเอง แต่กลับอร่อยเกินคาด
You know, that's not half bad.
ต่อมาบอนด์ได้ตั้งชื่อเครื่องดื่มชนิดนี้ว่าเวสเปอร์มาร์ตินี่ซึ่งเขาตั้งชื่อตามเวสเปอร์ลินหญิงคนรักของบอนด์
You know, I think I'll call that a Vesper.
Because of the bitter aftertaste.
No, because once you've tasted it, that's all you want to drink.
It was a very good line.
เวสเปอร์ลินเป็นเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังที่ได้รับมอบหมายให้นำเงิน 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ไปให้บอนด์ใช้ในเกมการแข่งขันโป๊กเกอร์ที่เลอชีฟจัดขึ้นที่คาสิโนรอยัลมอนเตเนโกร และนั่นก็คือครั้งแรกที่บอนด์ได้พบกับเวสเปอร์ลิน หญิงสาวที่เป็นผู้ให้กำเนิดชุดทักซิโดสุดเนี้ยบของเจมส์บอนด์ก่อนที่จะมาร่วมเป็นร่วมตายกันในภารกิจจับตัวเลอชีฟจนทำให้บอนด์ตกหลุมรักเวสเปอร์ลินชนิดถอนตัวไม่ขึ้น ถึงขั้นยื่นใบลาออกจาก MI6 เพื่อออกไปท่องเที่ยวและใช้ชีวิตกับเธอ แต่ฝันก็ต้องสลายเมื่อเวสเปอร์ลินถูกผู้ก่อการร้ายฆ่าตายที่เวนิส หลังจากที่บอนด์ยื่นใบลาออกแค่ไม่กี่วัน หลังเวสเปอร์ลินตาย บอนด์พยายามกลบเกลื่อนความโศกเศร้าของตัวเอง ด้วยการทำตัวเป็นมนุษย์ไร้หัวใจ เขาไม่เคยจริงจังกับผู้หญิงคนไหนเป็นเวลาเกือบ 10 ปี จนกระทั่งปี 2015 บอนด์ก็ได้พบรักครั้งใหม่กับจิตแพทย์หญิงแมดเดลีนสวอน เธอเป็นลูกสาวของมิสเตอร์ไวท์อดีตสมาชิกขององค์กรลับสเปกเตอร์ ที่บอนด์รับปากว่าจะช่วยคุ้มครองชีวิตของเธอ แลกกับการที่มิสเตอร์ไวท์ต้องเปิดเผยเบาะแสสำคัญเกี่ยวกับองค์กรลับสเปกเตอร์ ที่ออสเตรียและเมืองแทนเจีย เจมส์บอนด์และแมดเดลีนสวอนได้ผ่านช่วงเวลาแห่งความเป็นความตายมาด้วยกัน และในช่วงเวลานั้นแมดเดลีนสวอนได้ตั้งคำถามสำคัญ ที่ทำให้บอนด์ได้ทบทวนถึงชีวิตการเป็นสายลับของตัวเอง ที่วนเวียนอยู่ในวงจรของการตามฆ่าสังหาร บอนด์ได้ตระหนักว่ายิ่งเขากำจัดผู้ก่อการร้ายได้มากเท่าไหร่ ทุกคนที่เขารักก็จะตกอยู่ในอันตรายมากขึ้นเท่านั้น ไม่เว้นแม้กระทั่งแมดเดลีนสวอนเพราะหลังจากที่บอนด์ทลายศูนย์บัญชาการลับขององค์กรสเปกเตอร์ได้สำเร็จ หัวหน้าองค์กรสเปกเตอร์อย่างเอิร์นสตัฟโลโบเฟลซึ่งเป็นพี่ชายบุญธรรมของบอนด์ก็ได้จับตัวแมดเดลีนสวอนไปขังไว้ในสำนักงาน MI6 จากนั้นก็ระเบิดอาคารแห่งนี้จนพินาศเป็นจุณ โชคดีที่บอนด์ช่วยแมดเดลีนออกมาได้ จากนั้นเขาก็ไปจับกุมตัวโบเฟลมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
Finish it.
ชีวิตที่แขวนอยู่บนความเป็นความตายของแมดเดลีนสวอนในเหตุการณ์นี้ได้กลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้บอนด์ตัดสินใจวางมือจากการเป็นสายลับบอนด์จึงตัดสินใจลาออกจาก MI6 อีกครั้งและขับรถแอสตันมาตินคันโปรดของเขาพาแมดเดลีนสวอนไปใช้ชีวิตคู่อย่างสงบสุขที่จาเมกา อย่างไรก็ตามบอนด์มีโอกาสได้ใช้ชีวิตที่เรียบง่ายตามความฝันได้เพียงแค่ 5 ปีก็ต้องถูกดึงตัวกลับมาสู่เงามืดของโลกอาชญากรรมอีกครั้งเมื่อเฟลิกซ์ไลเตอร์พันธมิตรเก่าแก่ของบอนด์จาก CIA ได้ปรากฏตัวขึ้นและขอความช่วยเหลือจากบอนด์ให้ช่วยตามหาวาลโดโอบรูชอฟนักวิทยาศาสตร์ที่ถูกผู้ก่อการร้ายลักพาตัวไป ซึ่งเหตุการณ์นี้อาจโยงใยกับลูซิเฟอร์ซาฟินอดีตนักฆ่าขององค์กรสเปกเตอร์ที่กำลังตั้งตนเป็นผู้ทรงอำนาจคนใหม่ของโลก แม้ซาฟินจะมีเป้าหมายในการนำพาโลกไปสู่สิ่งที่ดีกว่าแต่นั่นอาจต้องแลกมาด้วยการฆ่าชีวิตของผู้คนนับล้าน แถมแผนการของเขายังเกี่ยวพันกับความลับบางอย่างที่แมดเดลีนสวอนปกปิดไว้ซึ่งทำให้บอนด์จำต้องหวนกลับคืนสู่สังเวียนของการเป็นสายลับอีกครั้งเพื่อร่วมมือกับสายลับ MI6 รุ่นใหม่แล้วพกอาวุธและขึ้นยานพาหนะสุดไฮเทคของคิวไปปกป้องโลกจากภัยคุกคามสุดอันตรายครั้งใหม่ที่จะเป็นตัวชี้ชะตากรรมของโลกทั้งใบและกำหนดความเป็นไปทั้งหมดเกี่ยวกับอนาคตของเจมส์บอนด์